น้องๆเหมียวนั่งพักผ่อนหย่อนใจ ต้อนรับสมาชิกใหม่กันนะลูกตอนนี้สมาชิกใหม่ออกจากกรงแล้ว ออกจากกรงแล้วมาเล่นกับพี่ๆเพื่อนๆได้แล้ว เดี๋ยวพี่ๆมาเล่นกับพี่ๆเพื่อนๆได้แล้วแม่ก็ทำหมันเรียบร้อยแล้วเนาะ แม่ทำหมันเรียบร้อยแล้ว แม่ นวลชวี แม่นวลชวีทำหมันแล้ว น้องๆก็ลูกๆก็ออกมานั่งเล่นกับพี่ๆพี่ๆ พี่ๆต้อนรับน้องใหม่ด้วยนะน้องใหม่มาเดินเล่นด้วยแล้ว วิ่งตุ๊บตุ๊บตับวิ่งกันใหญ่เลย วิ่ง เล่นตรงนั้นเล่นตรงนี้ <laughs> ด้วยความคึกคะนองของเด็กเล็กเด็กน้อย ตอนนี้หลวงปู่ก็เลยมีหลานๆเล็กๆเยอะแยะเลย หลานเล็กเยอะแยะมันคือมีใครบ้างเอา ลูกแม่ นวลชวี3น้องหนึ่งอนง1เป็น4แล้ว เป็น4แล้วน้อง สามสีชุดนี้อีก4เป็น8เป็น8แล้วพี่ๆอีก4เป็น12ทั้งหมดตอนนี้มีน้องเหมียวเล็ก12เหมียว <laughs> 12เหมียวด้วยกันนะ12เหมียวเล็กๆ12เหมียว รอทำวัคซีนรอให้เขาโตขึ้นจะทำวัคซีนกัน อ๋อไม่ใช่12สิ มีน้องเทาอีก2 <laughs> น้องเทาอีก2เป็น14 14 14นี่ใครนอนหงายท้องแม่งๆใครนอนหงายท้องใครเหรอ อันนี้น้องส้มทอง น้องส้มทองเล่นกับพี่ได้แล้วเล่นกับพี่อันนี้แม่สาวหล่อ แม่สาวหล่อเล่นกันตรงนี้สุขสันต์สบายใจเลยเล่นกันใหญ่เลยครับ ส่วนบางเหมียวที่ไม่มาเล่นตรงนี้ก็ พักผ่อนตามอัธยาศัยเนาะ เด็กพี่ๆรุ่นใหญ่เขาก็ไม่ได้ไม่มานั่งเล่นกับน้องๆหรอก ชุดที่มาเล่นกับน้องๆนี่คือชุดที่ มีความรักความเมตตาต่อเพื่อนร่วมวัดเดียวกันสมาชิกวัดเดียวกันก็เล่นด้วยกันได้ครับ ไม่ว่าสมาชิกใหม่สมาชิกเก่า เหมียวใหญ่เหมียวเล็กเล่นด้วยกันได้อย่างดีมีความสุขครับ หลวงปู่เห็นเขาเล่นแล้วก็มีความสุขก็ขอนำภาพเหล่านี้มาให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ก็ขออวยพรให้ทุกคนทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อน้องเหมียว และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ได้เมตตาจะส่งอาหารมาให้น้องเหมียวได้อยู่ได้กินพร้อมทั้งหยูกยาเวชภัณฑ์และยา การ ทำวัคซีนการทำหมันเนาะได้จัดส่งมาให้หลวงปู่ได้ดูแลน้องเหมียวก็ขออนุโมทนาสาธุถ้าลำพังหลวงปู่รูปเดียวก็ไม่มีปัญญาที่จะดูแลน้องเหมียวได้มากมายขนาดนี้เนาะ ถ้าเหมียวที่นี้และเหมียวรอบๆวัดอีก รวมแล้วก็ เกือบ100ชีวิตเหมือนกันเนาะ ทั้งเหมียวที่วัดและเหมียวที่จรไปจรมาและ เหมียวที่ ยังรอคอย รอบๆวัดที่เข้ามาไม่ได้อีก เข้ามาอยู่กับพวกนี้ไม่ได้อีกหลายอยู่เนาะรวมทั้งน้องไก่ก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญนี้ พุทธลาเหล่านี้จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำช่วยทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะ สำหรับแม่แมวที่ไปทำหมันมาแล้ว ก็ให้พักผ่อน แยกจากลูกก่อนเนาะ แยกจากลูก เดี๋ยวเขาแข็งแรงดีแล้วก็เล่นด้วยกันได้ครับ แล้วก็น้องเหมียว ตัวที่เจ็บป่วยที่ต้องพบหมอด่วน หลวงปู่ก็ไม่ได้ทำคลิปให้ดูเนาะ เพราะว่าบางครั้งก็เห็นแล้วสงสารเวทนา ก็ไม่อยากจะทำเป็นคลิปที่เขาไม่สบาย ตอนที่เขาไม่สบายให้ดูเนาะ อยากจะให้ดูที่ความสดชื่นรื่นเริงของน้องๆเหมียวดีกว่าเนาะ ดูแล้วสบายใจดีครับ ไหนที่ดูแล้วเป็นทุกข์แล้วก็ปล่อยวาง ปล่อยวางสิ่งนั้นไป ดูแล้วมีความสุขก็ดูสิ่งนั้นเนาะ ก็ขอยุติคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุขประกันทุกคนทุกท่าน สาธุ